ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร มาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตร2ตัวบน ตรงๆนะครับคู่เดียว ชุดเดียวนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับผมเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกด้วย9คงที่นะครับ ผมแล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่น บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับผม นะครับหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข8นะครับบวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข2บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักสิบล่างนะครับก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่6หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก7บวก2บวก8บวก5บวก9นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 39นะครับ 39นะครับเราก็จะได้เลข9นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่งนะครับผม ใน หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข8บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข7บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยบน นะครับ ก็คือเลข6บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่7หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก7บวก8บวก6บวก3บวก3บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ41นะครับ41นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่ง นะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ9 1นะครับ เลข9นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข1นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับ ก็คือเลข5บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข6บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข3บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข9บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก6บวก3บวก9บวก9บวก9นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ41นะครับ นะครับ41นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่ง นะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข5นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข6บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข9บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ก็คือเลข2นะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก6บวก9บวก1บวก2บวก2บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ31นะครับ นะครับ31นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่ง นะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ1 1นะครับ ส่วน3ตัวนะครับก็จะออก811นะครับผม นะครับเลข1นะครับก็เข้าหลัก10แล้วก็หลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับก็คือเลข9บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข4บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข1บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข8นะครับ แล้วก็บวกเลข9คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก4บวก8บวก1บวก8บวก9นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ39นะครับ39นะครับเราก็จะได้เลข9นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข9บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข4บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข1นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก4บวก1บวก1บวก8บวก8บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ37นะครับ37นะครับเราก็จะได้เลข7นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่ง นะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ9 7นะครับ นะครับเลข9นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข7นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับก็สูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่16กันยายนนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ หลักแสนนะครับผม ก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข9บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข9นะครับ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลข9นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลข9แล้วก็บวกเลข9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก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 9นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ54นะครับ 54นะครับผม นะครับเราก็จะได้เลข4นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข9นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข9บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลข9บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข7นะครับบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก9บวก9บวก7บวก8บวก8บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ56นะครับ ได้56นะครับผม นะครับแล้วก็จะได้เลข6นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่16กันยายนนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ